มากินนำกันค่ะพี่น้อง หมกปีใส่หมูนี่จ้ะ อาหารอีสานบ้านเฮานี่มันแจ่วแมงดาค่ะ หมูสามชั้นน้องอ้อย หมูสามชั้นน้องอ้อยผัก ผักอันนี้หมกปลากันยังได้ลูกเอาบ่
บ่บ่เอา
มากินนำกันค่ะโอ้ยพี่น้องขอตูดเสียงตกเสียงดังเสียงหยัง มื้อเช้านี้เคยกินอันนี้มื้อเช้าเคยกินข้าวเจ้าเขาบ่อุ่นท้องปานใดแม่ อันนี้เป็นนอโจดเด้อค่ะเด้อนอโจดนอนอเจิดนอหวาน นอไม่หวานสามฤดูก็มี
ข้าวเจ้าบ่อุ่นท้องว่าติไผว่าแม่ติ
อืมแม่
มันก็สิกินข้าวเจ้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เอาเข้ามาเลย อืม
สวัสดีค่ะ
เอานี่ลูกแก้ว
มาเด้อ
เอานี่หมก หมกหมู
ให้เพิ่นเห็น
อืม เห็นพอดีบ่ จำแจ่วกันเถอะ จำหรือคุยบุ
คุยโลด
อืม บ่โง่เงี่ยว อืม แจ่วแมงดา
อยู่อันฮักจำมื้อนั้นบ่แม่นแจ้มังดาย่านแม่นอันแมงแข้ง
อืม ปลาแดกบองด้วยแม่มื้อนั้น
มันหยังเกาะหอมคัก
แมงแข้ง มันบ่เคยกินแมงดา เด็กมาบ้านกัน
อืม อันนี้หมกหมู
หมกหยังเกาะหมกหมูใส่ปีค่ะพุ่นน่ะ
หมกหมูแซ่บปี ฮ้อนหลายค่ะ
หมูใส่ปีค่ะ
อืม นี่แจ่วแมงดา
อันนี้หมูทอดร้อนๆหมูสามชั้นทอดค่ะ
อืม อืม
กล้องแม่สิใกล้กว่าแหน่จักหน่อยเด้อ
ฮ้อนๆอืมอืมนัวแซ่บ
แซ่บบ่
กินเลยลูก
แจ่วหยัง
แจ่วแมงดาค่ะ
เออแจ่วแมงดานี่แซ่บสุด
แจ่ว
อืม
อยู่นี่ค่ะ
แมงดามันเป็นกินแมงดามันจัง นั่นสิแม่นแจ่วแมงแข้ง เขาอยู่คำโดด
หมกหมูยังอีก
อื
หมกปี
ม
เข้ากันละ อืม คุยหมกปีกันจ้ะ <laughs> นี่มาละมาละขี้นก อืม
มาถึงตื่น
อืมจ้ะ
อืม
มา
น้ำมันกันหลายพอดี
อืม
มาละขี้นก จำแจ่ว
ต้น กินบ่ กินข้าวบ่
ถามแล้วว่าทุกคน
อิ่มแล้วอันบ่บ่ทันหิว
จะกินลิ้นจี่
อืม
ส่วนถ้าเรากินอันนึงแล้วสิเป็นจั่งซั้นล่ะ จักหน่อยเราก็หิวโอ้ยเขาคุยไหมพี่น้อง
กินหลายบ่ค่อยได้ดอกอีหล่ะกินอันนั้นแหน่กินอันนี้แหน่
อืม
ปีใส่หมูค่ะ
นั่นน่ะ
หมูใส่ปี หมูหลายหลาย อืม อืมแซ่บ แซ่บ
อืมพักครับ
กินตั้งแต่อันผัดใส่น้ำไหลแล้วไป
นัวพอดี
เหนียวยืนไปด้วย
อืม
เรื่องของเขา
แมงดาเนี่ยสมัยแต่กี้ยามจั่งซี้ผสนยามเขาความม่านท้อง ผสนอยากไปลอยน้ำนะ แม่เป็นเด็กน้อย ก่อนไปโรงเรียน ผสนก็สิได้ไข่มันมา ได้ไข่แมงดาได้โตมันมา มากี้ไข่มัน ค้างค้าง ลูกก่อนลูกไปโรงเรียนลูกได้กิน
มันหาง่ายกว่าซุมื้อนี้ติ
อืม
แมงดา
มองได้บวกคุ้ยมันมีต้นต้นต้นหยังกับแม่ต้นม่วงสร้างจังห
แซ่บเด้อแมงดา
อืมฝนตกไหม
อืมฝนตกไหมต้นม่วงสร้าง
มันไปไถให้ไถหน้าดอก
ไถหุดไถหุดนาง มันไถไปน้ำบวกน้ำแก่บวก บวกแก่บวกกันไถนา
ไข่มันก็ไล่บ่อยอยู่กับต้นไม้
อืม
เป็นทั่วบ่อย เอาไปงมเอาแม่มันแล้วก็เอาไข่มาจี้ให้ลูก
อืม ตัวผู้ได้สาวไข่อ่ะ ตัวแม่ไข่แล้วตัวผู้สิเฝ้าไข่อยู่ต้นไข่
ตัวแม่ไปไส
ตัวแม่มันก็ไป จันเขาสิว่าผู้ชายนั่น
อืม
เขาเปรียบเทียบผู้ชายนะ
แมงดา
เออ
อืม เอามันก็เฝ้าก็ดีปานนั้นตั่วมันเฝ้าลูกมันแหม
บ่ไปหาอยู่หากินเนาะ
อืม
มันเกาะ
แต่ว่ามันเฝ้าไข่แม่นบ่
แม่น
อืม
อืมพี่น้องเขาคุยอันเขาคุยหมกปี
อืม หวาน
มะละขี้นก
แซ่บคัก อืม หมกปีแซ่บ
ไปโรงเรียนจั่งซี้ ชุดนักเรียนมีชุดเดียวเด้ลูก
อืม
บ่ซักอาทิตย์หนึ่งซักเที่ยหนึ่ง เลิกโรงเรียนกลับมาผัดผ้าผัดผ้าผึ่งไว้ผึ่งแดดไว้ผึ่งแดดร้อนๆแดดสามโมงสี่โมงแลงสี่โมงสี่โมงแลงเลิกโรงเรียน
ห้ามื้อส่ำกันบ่ไปโรงเรียน
แม่น ห้ามื้อบัดนี้เสาร์อาทิตย์ก็ซักเที่ยหนึ่ง
วันศุกร์จั่งได้ซัก อืม
ขาดขาดแม่ก็ได้รับเศษปลาพอนออกมาจากกรุงเทพตัวตัวใหญ่ๆตรงยวงนุ่งบ่พอดีดอกเอาหนังยางฮัดไว้ก็มี <laughs> บ่ได้ซื้อดอกบ่มีเงินซื้อมันจะป้าพรเก็บเศษจากกรุงเทพมาแล้วไปเฮ็ดงานบ้านเพิ่นให้มาถ้ามันนุ่งก็พอดีบ่พอดีเด็กน้อยบ้านนอกเนาะมันผู้น้อยบ่คือเด็กน้อยในเมืองขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง กินไปเว้าไปจนลืมอิ่มแล้วได้บาดเนี่ยขอบคุณหลายๆจ้ะ